ให้คุณแม่มาอยู่ใกล้ๆไหม
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวหลังจากนี้ไม่พูดแล้วครับ
น้องแฟมเหยียบตรงนี้ให้ถึงก็ได้ค่ะ เดี๋ยวนะคะ เสร็จแล้วครับเดี๋ยวนะคะ น้องเฟรมตั้งเท้าตรงๆให้ผิงได้ไหมครับ